ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับ ชาวเทศบาลตำบลบ้านเดื่อและตำบลอื่นนะครับ หรือว่า FC นะครับที่ชื่นชอบในความขาวนะครับพ่อผมมือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายพูดการกินไม่ได้ใจนะครับวันนี้มาสีสวยแต่กับสีคือเก่านะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ชื่นชอบในความขาวนะครับ ผมขอแนะนำนะครับมาทางนี้เลยนะครับพี่น้องนะครับ มาทางนี้เลยครับ ความขาวนะครับ เขาก็กินแซ่บนะครับมาทางนี้เลยครับรับประกัน ปั้นติดแน่นอนนะครับข้าวเหนียวทุกคนนะครับนี่ครับ นี่ ความขาวนะครับต้องมาเต็มนะครับ บ่ได้เน้นความสวยงามนะครับลงสีขาวนกแก้วนะครับเน้นแต่ความขาวนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเทศบาลตำบลบ้านเดื่อหรือว่าตำบลใกล้เคียงนะครับได้กินข้าวแซ่บนะครับ ปั้นนุ่มนะครับ แล้วก็ปั้นติดนะครับรับประกันนะครับข้าวอ่อนนุ่มแน่นอนนะครับมาสีที่ลงสีเขานกแก้วนะครับ นะครับเพราะว่าจะเป็นนี่ครับบ้านเดื่อหมากกล้องนะครับ โนนศิลานะครับปากสวย อันนี้กับบ้านเดื่อ บ้านพวกนะครับ ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ สละเวลานะครับแก่เขามาสีนะครับกับลงสีเขาน้อยๆของนกแก้วนะครับ วันนี้ก็คือเก่านะครับจวดนะครับ มาสีซ่าเนี่ยนะครับเพราะว่า ภารกิจหลายนะครับทั้งบินโดรนทั้งนั่นทั้งนี้นะครับ แต่ว่ากับสีคือเก่านะครับสีซ่าแต่ว่ารับประกันว่าได้มาทุกคนนะครับพี่น้อง มาก่อนเกียก่อนมาด่วนเกียด่วนนะครับ นี่ครับสำหรับผมสีเขานกแก้วนะครับ ทำตอนนี้ก็บ่มีนะครับก็พอขายนะครับทำนะครับ ต่อไปก็พอขายนะครับช่วงนี้นะครับ ยอดขาย ถล่มทลายขนาดนะครับ ยอดขายนะครับ หำกับเข้าไปก็บ่มีนะครับ นี่ครับ การไหลของเขาต้องยังซี่ครับ ทั้งไหลซ่าก็หนีก็เลี้ยวนะครับ เพราะว่าเขามาสีสวยนะครับ เราก็ต้องเน้นความขาวอย่างเดียวนะครับ อย่าไปเน้นความสวยงามนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลบ้านเดื่อนี่เพิ่นมักขาวๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ ขาวๆสิเลยนะครับเห็นไหมครับ บ่ต้องตัดต่อบ่ต้องใช้ลวดสลิงบ่ต้องใช้ตัวแสดงเนี้ยนะครับตีกันสดๆกันไปเลยนะครับพี่น้องครับ รับประกันความขาวนะครับ ด้วยระบบที่บ่คือหมู่แล้วก็บ่คือไผนะครับซี่หินนอนนะครับพี่น้อง ตัวคือเก่านะครับ เน้นความขาวนะครับก็ได้เน้นความสวยงามนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวเทศบาลตำบลบ้านเดื่อหรือว่า เทศบาลตำบลใกล้เคียงนะครับได้กินข้าวที่อ่อนนุ่มขาวนะครับ อ่อนนุ่มและขาวนะครับความสวยงามเอาไว้ที่หลังนะครับ นี่ครับจวดคือเก่านะครับพี่น้องนี่ครับ จวดต่อไม่รอแล้วนะครับ แรงๆนะครับ มีนัดบินที่บ้านพวกนะครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ